สวัสดีครับ พบกับช่อง NEWMAN Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เช้าวันเสาร์สบายๆนะครับ อากาศดีเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการปลูกตอสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ย ในตลาดตอหรือในกลุ่มการ ปลูกตอการเลี้ยงแคคตัสเนี่ย ตอสามเหลี่ยมมาแรงมากๆนะครับจำนวนคนที่นิยมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ เป็นธุรกิจหรือว่าเป็นงานอดิเรกที่น่าลงทุนอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่า ถ้าย้อนกลับไป เมื่อประมาณ 5-6 เดือนก่อนเนี่ยราคาตออันหนึ่งก็ประมาณ 10 บาทเอง 10 ถึง 20 นะครับไม่เกินนี้นะครับ ปัจจุบันก็มีการขายตอหนึ่งถ้ายาวๆใหญ่ๆอวบๆเนี่ย นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 100 เลยทีเดียวนะครับก็พุ่งขึ้นเร็วมากสำหรับราคาตอสามเหลี่ยมนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะพา ชมแปลงตอเล็กๆของผมนะครับตอสามเหลี่ยมเล็กๆที่ผมปลูกไปโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ โอเคครับก็อันนี้ก็จะเป็นแปลงตอสามเหลี่ยมของผมนะครับ ก็เป็นแปลงเล็กๆนะครับผมไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ปลูกแบบสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็ แตกหน่อขึ้นมาแทบทุกตอแล้วนะครับ นะครับผม ก็ตัดไปหลายรอบแล้วด้วยนะครับ อายุการปลูกตอเนี่ย ถ้าเราซื้อมาเนี่ย หลังจากเราชำลงดินแล้วนะครับ ระยะเวลาประมาณ1 เดือนมันก็จะแตกหน่อเป็นหน่อเล็กๆออกมาอย่างนี้นะครับ บางทีก็พุ่งออกมาลงดินอันนี้รู้สึกว่าผมจะปักผิดด้านนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแตกออกมาประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณ ใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะครับแล้วค่อยๆเลี้ยงไปเดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับเลี้ยงไม่ยากนะครับผมก็เหมือนกับการเลี้ยง ต้นไม้หรือการปลูกผักแบบทั่วไปเลยครับเลี้ยงง่ายก็รดน้ำทุกเช้านะครับวันละ1 ครั้งนะครับแล้วก็ใส่พวก ปุ๋ยคอกแล้วก็ น้ำหมักชีวภาพนะครับตามสูตรเหมือนกับการเลี้ยงผักอื่นๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าแตกหน่อแทบทุกตอแล้วนะครับผม ในส่วนอันนี้เดี๋ยวผมก็ ให้ได้ระยะเวลาอีกสักประมาณ1 เดือนให้มันใหญ่นิดนึงเดี๋ยวผมก็จะตัดขยายแปลงต่อนะครับผมด้านหลังด้านนู้นนะครับ ถือว่าเป็น ธุรกิจที่ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำผมว่าก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ เพราะว่ามันรดน้ำแค่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับ เสาร์อาทิตย์ เพื่อนๆก็ว่างๆก็มาพรวนดินใส่ปุ๋ยให้กับเขานะครับ อันนี้แปลงของผมปลูกแบบ ออร์แกนิกนะครับ เพราะว่าผมปลูกผักแบบออร์แกนิกนะครับ ผมจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ก็ น้ำหมักชีวภาพก็ได้จากการ ทำขึ้นเองทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้เป็นตอบูนะครับ จริงๆตอเนี่ยมันก็มีหลายชื่อเรียกกันนะครับ หลายสายพันธุ์นี้ก็เป็นตอบูนะครับ อันนี้ตอบูของผมโตช้ามากเลยนี้อยู่ประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ โตได้เท่านี้ นะครับ ตอบูตอเขาจะมีสีออกฟ้าๆก็มองไปก็สวยดีครับ สีออกฟ้าๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับผม ก็มองคร่าวๆก็น่าจะประมาณ 500 ตอได้นะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็อยากให้ เพื่อนๆลองศึกษากันดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกก็ได้ แล้วมันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะครับผม โอเค ในส่วนของ การเลี้ยงมันก็จะมีเทคนิคหลายๆอย่างนะครับ การเลี้ยงยังไงให้ตอแตกไว นะครับ แล้วก็ เลี้ยงยังไงให้ตออวบใหญ่ขายได้ราคานะครับผม เดี๋ยวผมจะไปพูดคลิปหน้านะครับ แต่จริงๆก็ หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันก็น่าจะมีอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ถือว่ายังไม่เก่งนะครับ ก็อาศัย เรียนรู้จาก คนอื่นนะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะครับผม ปลูกแบบสบายๆง่ายๆมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นโอกาสนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับผม ลองดูนะครับ ผมว่า ลงทุนไม่เยอะด้วยนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ